โย่น้องรักก็กล่าวสวัสดีทุกท่านครับผมอยู่ผมเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับซีรีส์ประสบการณ์ครับผม ซึ่งบอกเลยนะว่ากว่าจะมาทำได้ก็หาเรื่องมาคิดยากๆนะครับผมได้ทำการโพสต์ในชุมชนแล้วนะครับว่าทุกคนอยากดู จุดกำเนิดของผมนั่นเองนะซึ่งจุดกำเนิดของการเป็นยูทูบเบอร์ว่าทำไมผมต้องมาเป็นยูทูบเบอร์ ทุกคนจะสงสัยว่าเอ๊ะไม่เป็นเพราะเงินหรือเปล่าก็เป็นส่วนหนึ่งครับ แต่จริงๆแล้วมันมีจุดมุ่งหมายของผมอยู่นั่นเองเอาตรงนะครับผมเราเหลือกันอยู่แค่นี้นะทุกคนก็แค่ทุกคนฝากกันแค่กดไลค์กด subscribe กดตามกดติดกดยังช่องผมกันด้วยผม เพื่อทำการให้ผมแตะ1,000 sub กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง โอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอย่าลืมเตรียมขนมน้ำนมเนยแล้วแต่ใครมีข้าวก็กินกันได้นะครับเพราะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะก็มีการเล่าเรื่องซะส่วนใหญ่เหมือนเดิมนั่นเองครับผม ซึ่งคลิปนี้จะพิเศษของท่านจะมากเพราะผมไม่เคยเปิดประวัติให้กับผมทุกคนเลยนะว่าผมมาทำไมผมเป็นเพราะอะไรแล้ววายเข้ามาทำไมเยอะเนี่ย เวลาเข้าเวลาแบบเล่าเรื่องอะไรเงี้ยไม่ค่อยอยากให้ใครเข้า มันรู้สึกว่าไม่อยากไม่รู้สึกว่าไม่น่าเข้าเข้าใจปะ ไม่ไลฟ์ครับวันนี้ไม่ไลฟ์วันนี้ทำคลิปยาว ซึ่ง ไหนๆก็ยังมีวันเหมือนคนปลอบใจผมมั้งไม่รู้จะปลอบใจได้ปะนะ ก็มาเริ่มกันเลยก็ได้เพื่อความให้มันทุกคนนะรอคอยอย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนต้องย้อนกลับไปเมื่อตอนประมาณปีไหนผมก็จำไม่ได้แล้วน่าจะประมาณป.3 ป.4 มั้ง ซึ่งตอนนั้นจำไม่ได้ว่าตอนนั้นตัวเองอายุเท่าไหร่แต่จำได้แค่น่าจะหลักหน่วยอยู่มั้งตอนนั้นอาจจะหลัก10 10ไม่ได้10บวกนะประมาณ10 10ประมาณ10ตรงๆมั้งผมจำไม่ได้ละ ซึ่งผมเนี่ยจริงๆอะก่อนที่ผมเนี่ยจะอายุ10เนี่ยมันก็ต้องย้อนกลับอีกทีนึงนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับผมนะอายุตอนนั้นน่าจะประมาณไม่ถึง8มั้งตอนนั้นยังไม่ถึงมั้ง ตอนนั้นผมเนี่ยได้ทำการ ตอนแรกผมอะตอนนั้นผมอยู่บ้านเช่าครับ ซึ่งบ้านเช่ามันจะไม่ได้เป็น2ชั้น3ชั้นนะมันจะเป็นบ้านแค่แบบชั้นเดียวแค่นี้มันก็จะเป็นห้องเรียงต่อไปซึ่งน่าจะเป็นเพื่อนของพ่อมาเป็นลุง นะครับข้างๆมันก็จะเป็นร้านค้าเองครับ จริงๆก็เดี๋ยวก็อาจจะบอกแล้วกันนะว่าไลฟ์สดอีกส่วนหนึ่งนะว่าทำไมผม ถึงจะนั่นแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับผม ซึ่งผมก็ได้อยู่ตรงนั้นประมาณน่าจะประมาณหลายปีนะครับ สักพักหนึ่งตอนแรกๆเกาะจุดกำเนิดของผมตอนแรกที่ผมอยากเป็นอาชีพที่ผมคิดว่าอยู่ตอนแรกอยากเป็นคุณครู ทุกคนจะสังเกตว่าทำไมผมต้องคิดว่าเอ๊ะทำไมตอนเด็กผมอยากเป็นคุณครูกูตอนโตกูยังรู้เหมือนกันว่าคืออะไร <laughs> ซึ่งนะผมอยากเป็นคุณครูตอนนั้นคือผมเนี่ย ชอบภาษาอังกฤษครับชอบวิชาภาษาอังกฤษตอนนั้นคือผมคิดว่าตอนนั้น เหมือนวิชาภาษาอังกฤษมันง่ายสำหรับผมมั้งผมเลยชอบนะ ผมก็ได้ไปบิ๊กซีครับบิ๊กซีแถวแถวบ้านนี่แหละไม่ไกลมาก นะครับ บิ๊กซีซึ่งผมก็บอกว่าเอ้ยแม่ผมขอซื้อกระดานได้ไหมผมอยากได้กระดานน่ะ ซึ่งทุกคนน่าจะเคยรู้จักนะครับกระดานไว้บอร์ดนั่นเองนะ ซึ่งตอนนั้นผมเคยเอามาเขียนเล่นปัจจุบันนี้อยู่ในห้องนี้อยู่นะ นั่นแหละนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็มาเขียนภาษาอังกฤษครับตอนนั้นคือตอนในเด็กอย่างว่าครับตอนเด็กเราเนี่ยอาจจะมีหลายอย่างครับผม กูเบื่อมึงว่ะ พอละคนเขาจริงจังมึงนี่แม่ เดี๋ยวไล่ออกเลย นะครับผม ซึ่งบอกเลยเรื่องนี้ไม่ได้จังไรนะครับ เรื่องนี้คือเรื่องจริงของผมนะ ผมไม่เคยแต่งเรื่องนะ จะบอกว่าแต่งเรื่องก็ไม่เชิงนะครับ ไม่ได้แต่งเรื่องทั้งหมดเลย ไม่ได้แต่งเรื่องนะครับ จะบอกไว้ก่อนไม่ได้แต่งเรื่องนะครับ นี่คือเรื่องจริงมากๆ และเป็นเรื่องที่ผมไม่เคยไปเปิดเผยที่ไหนมาก่อน นอกจาก FC ผมนั่นเองนะครับ อ่ะกันต่อแล้วกันนะผมก็ได้เขียนภาษาอังกฤษเป็นแล้วแต่ความหมายของผมเนี่ย เป็นคำศัพท์บ้าง vocabulary อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งเขียนไปเขียนมา ซึ่งตอนนั้นความคิดผมอยากเป็นคุณครูครับ ซึ่งตอนนั้นคิดความคิดแรกนะ ความคิดแรกก่อนที่จะเป็นความคิดที่สอง ซึ่งผมหลังจากนั้นครับผมก็ อัพเวลมาอีกประมาณน่าจะประมาณจากตอน อายุประมาณน่าจะใกล้10แล้ว ผมก็ทำการย้ายมาอีกบ้านเช่าหนึ่ง มันอยู่ใกล้ๆกัน มันอาจจะไม่ได้ใกล้มาก ตอนนี้ไป2ชั้นละ ซึ่งมี2ชั้น ตาพี่เป็นอะไร มันเป็นอะไร มันก็เหมือนเดิมปะ หน้าก็เท่าเดิม นะครับผม ซึ่งผมย้ายมา2ชั้นละ ตอนแรกมีชั้นเดียวแล้วมี2ชั้นละ ซึ่งอยู่ข้างๆอยู่ประมาณ ถ้าเราเดินมามันก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ มันก็ประมาณ ตืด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 มาประมาณนี้ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยก็ยาวไป นะครับ ไอ้นี่ก็จำใจกูเหลือเกินมัน นะครับ ซึ่งหลังซึ่งผมก็ย้ายมานะครับ ตอนก็มีพ่อกับแม่ผมนั่นเองนะครับ โควิดมาจากไหนล่ะไม่มี ไปเรื่อย ได้อยู่ชุมชนบ้างเนี่ยชุมชนเนี่ยไม่ว่ามันคือเรื่องอะไร ซึ่งนะครับผม เนี่ยตอนนั้นผมก็ย้ายมาห้องซึ่งเป็นห้องที่แบบว่า คือมันไม่ใช่บ้านที่ผมอยู่เหมือนตอนนี้นะ มันจะเป็นบ้านเช่าอย่างที่ว่าคนบ้านเช่าราคามันอาจจะไม่ถูก แต่ที่ผมอยู่บ้านราคามันก็อัพค่อนข้างจะล้านหนึ่งกว่าล้านประมาณเกือบล้านได้อยู่นะ ซึ่งบ้านที่ผมอยู่ตอนนี้เป็นบ้านพี่ ตอนนั้นเมื่อก่อนพี่ผมเนี่ย เขาอยู่คนเดียวกับเหมือนเป็นพ่อพี่ลูกเขยป้าพี่เขยอันนี้เขานั่นกันแล้วนะ นะครับผมก็ ย้ายมาอยู่นี่เพราะว่าพี่ผมอ่ะพี่สาวผมนะเขาเชิญชวนว่าไปอยู่นี่ไหมอะไรอย่างงี้เพราะว่าเมื่อก่อนนะคือ พี่ผมอยู่คนเดียวตอนนั้นผมอยู่บ้านเช่าอยู่นะครับจริงๆพี่ผมมันยังไม่ได้อยู่นี่ตั้งแต่เริ่มต้นนะเขาก็อยู่บ้านเช่าเหมือนกันเป็นบ้านเช่าเล็กๆอาจจะมีเรื่องเล่าอยู่ผมอยากจะเล่าให้มันแบบละเอียดมากขึ้นนะครับผม ซึ่ง อย่างผมย้ายมาประมาณผมก็อยู่ประมาณน่าจะหลายปีอยู่นะตอนนั้นก็อยู่ประมาณถึงป.6 มั้ง น่าจะไม่ถึงม.1 ม.1 อยู่นี่แล้วนะครับประมาณป.6 ประมาณนั้นครับอยู่มาถึงป.6 ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าตัวเองป.อะไรแล้วแต่เนี่ย แต่ก็เกือบจะ10แล้วครับมันจะ10ปีใกล้ๆ10ปีแล้ว ตอนนี้ผมอายุ14ปีนะจะ15แล้วปีหน้าก็จะ15แล้วนะครับ จะเป็นนายแล้วกู ตื่นเต้นนะครับ ถ้า15ปีก็ไม่รู้จะเล่าอะไรดีนะครับอาจจะเป็นเล่าที่ผ่านมาในชีวิตจริงๆนี้ก็เกือบจะเหมือน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องบอกนะว่าทำทำไมนั่นเองครับ อ่ะกันต่อแล้วกันนะมีนอกเรื่องเล็กๆน้อยๆนะเพื่อให้มันแบบสนุกมากขึ้นจะได้ไม่น่าเบื่อเดี๋ยวนะไปนะไม่เครียดเกินไปเนาะ ซึ่งนะครับผมอยู่ประมาณป.6 ตอนนั้นคือตอนนั้นผมก็ แรกๆกับผมจำไม่ตอนนั้นผมเคยทำช่องแรกครับ ช่องแรกไม่ใช่ช่องที่สองนะครับ มันจะมี3ช่องช่อง ที่ผมเคยทำตอนประถม ช่องเก่าตำนานของผมนั่นแหละ แล้วก็ช่องนี้ที่ผมทุกคนดูกันอยู่ตอนนี้นะ ซึ่งมี3 step ซึ่งช่องแรกผมจำไม่ได้ตอนนี้ยอด subscribe เท่าไหร่ประมาณตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้นหลักสิบ วิดีโอผมก็เกือบ100นะครับ ตอนนั้นผมไม่รู้ทำไมผมจำไม่ได้ว่าตัวเองอยากทำอะไร แต่ว่าตอนนั้นคือเห็นเท่าที่จำได้ก็คือผมมาเห็นคนอื่นเขาทำชูบ่อยนะครับ ก็เลยแบบ ก็ลองมาทำแบบเล่นๆดูอะไรอย่างงี้นะครับ ตอนนั้นก็จะเป็นการ cast เกมแต่มัน cast เกมในยุคเก่าๆนะครับ ยุคที่ส่วนใหญ่คนเขาอาจจะไม่ค่อยเล่นกันแล้วมั้งอาจจะเป็นยุค อาจจะเป็นคุณยายแกนนี่ อาจจะเป็น อะไร blah blah อะไรประมาณนี้นั่นเองครับเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งตอนนั้นถ่ายไปก็ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ YouTube เลยนะครับอัดได้อย่างเดียวแต่ไม่รู้เรื่องว่าทำปกคลิปยังไงทำอย่างงู้นตัดต่อยังไง ไม่รู้เรื่องเลยครับตอนเด็ก คือถ่ายไปเรื่อยมากนะครับ ถ่าย vlog บ้าง vlog ส่วนใหญ่แบบ มั่วซั่วมากนะเป็นการ vlog ที่แบบโคตรอัปริอัปลัยมาก ตอนนั้นผมเป็นเด็กเนาะ ซึ่งผมก็หลังจากนั้นผมก็ได้หยุดทำไปเพราะไม่ได้หยุดทำเพราะว่าปวดไฟเลยนะครับ คือโทรศัพท์ผมมันพังนั่นเองครับ ก็เลยแบบโอเค ก็เลยคิดว่า โอเคนะ ซึ่งผมพอหลังจากที่ผมได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มานะครับ ไม่ใช่โทรศัพท์เครื่องนี้นะที่ผมใช้อยู่ตอนนี้น่าจะเป็นโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาตอนนั้นมันพังไปแล้วเหมือนกัน พังไปนานมากนะตั้งแต่ผมก่อนจะผมม.1อีก ซึ่งช่องนั้นนะน่าจะหลังจากที่ผมนะได้โทรศัพท์ใหม่น่าจะประมาณป.6 เหมือนกัน จนตอนนั้นคือตอนนั้นผมยังน่าจะม.1 หรือป.6 น่าจะประมาณอยู่ใกล้ๆกันเนี้ย เดือนนั้นคืออาจจะเป็นประมาณป.6 หรือไม่ก็ม.1 นั่นเองนะประมาณ2ปีเนี้ยประมาณเนี้ย ผมก็ทำช่องอันที่2เข้ามานั่นคือช่องเก่าที่ทุกคน ติดตามเมื่อก่อนๆนี่ครับบางคนอาจจะช่องใหม่คืออาจจะไม่รู้กันนะว่าผมไม่เคยช่องเก่ามาก่อน ตอนนั้นก็คือว่า sub ก็ถือว่าเยอะกว่าช่องนี้ค่อนข้างจะมากนะครับประมาณ 1.25 พันคนนี่ครับวิดีโอผมก็ใกล้จะ300นะครับ ซึ่งมันมีปัญหานี้ผมจะเล่าทุกคนอีกครั้งนึงกันนะว่า เปิดบางคนอาจจะยังไม่เคยดูคลิปผมเคยลงไปแล้วเมื่อประมาณเดือนกว่าๆแล้วมั้งเป็นเดือน4เดือนแล้วมั้ง ที่หายไปจากช่องเก่านะครับ ซึ่งแรกๆผมก็ทำเป็นตัวละครหนึ่งนั่นเองครับตอนแรกเป็นตัวมัสคอตประจำช่องนั่นเองครับไม่ใช่ทอมนะทอมนี่หลังจากตอนนี้นะอนาคตอาจจะเปลี่ยนจากเป็นทอมอาจจะเป็น คนอื่นเขาที่แบบแต่งเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยแบบมีผมสีขาวสีฟ้าสีอะไรเงี้ยประมาณอาจจะแต่งอาจจะมีโอกาสแต่งนะอันนี้แบบเอาแบบ เล็กๆไปก่อนแล้วกันนะผมไม่รู้จะเอาผมก็ยังไม่ได้คิดนะว่าจะแต่งเป็นแนวไหนนะ ครับผม ซึ่งตอนนั้น ซึ่งมันเป็นมาจาก map หนึ่งตอนนั้น map นั้นคือผมเคยเล่น map Doors ซึ่ง map Doors ผมเคยอัดไปแล้วนะคลิปนี้ก็คือเคย on ไปนานแล้วนะครับ map Doors ซึ่งทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันอยู่บางคนนะบางคนอาจจะไม่รู้จักครับมันคือ map ผีนั่นเองแหละ ตอนนั้นผมแต่งตัวตอนนั้นผมมาฮิตที่ตัวละครของ map Doors คือฟิงเกอร์ครับ ซึ่งฟิงเกอร์เนี่ยทำไมต้องสงสัยว่าทำไมต้องเปลี่ยนจากฟิงเกอร์เป็นทอมล่ะ ซึ่งมันก็มีฟาร์มใหม่นะแฝงอยู่ ซึ่งแรกผมมาเป็นคนตอนนั้นผมเพิ่งเคยเติมเกมอยู่นะเพิ่งเคยเติมเกม ตอนนั้นผมเคยเติมเกมประมาณป.4 เปิดมาบอกว่าเปิดคอมตอนนั้นผมไม่เคยมีคอมแบบว่าคอมมันหน้าจอแบบเป็นเล็กมากๆนะตอนนั้นตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะแต่พังไปแล้วนะเจ๊งมองไปแล้วหมดไปอายุมันแล้วนะครับ เตรียมซื้อใหม่ปีใหม่ <laughs> นะครับ ซึ่งคอมที่แม่ผมซื้อมาให้ประมาณ 8,000 บาทครับประมาณ 6,000 8,000 ตอนนั้นซื้อมาจากอีกคนหนึ่งนะครับจากเหมือนเป็นเพื่อนแม่ของผมนั่นแหละ ซื้อมานะครับ ซึ่งคอมมันหน้าจอมันค่อนข้างที่จะเล็กกว่าที่ทุกคนเคยเห็นในตามแบบตามโทรศัพท์นะ What มาจากไหนนี่ มีเบคอนและบูยังไง <laughs> นี่ฉากตัวประกอบใช่ไหมเนี่ย ซึ่งนะครับโอเคถึงไหนลืมละแหมเมื่อกี้ไปหยิบแอลรูปแอลโค้กมาหิว คือเวลาพูดอะไรแบบว่าที่มันจะนานๆมันจะปากแห้งนะก็ขออภัยกันนะผม โอเค ต่อนะผม ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ทำคลิปไปเรื่อยนะช่องอันนี้เป็นช่องที่2ผมมาอันนี้ ไปเรื่อยแรกๆผมจำได้ผมทำซึ่งฟิงเกอร์เนี่ยเป็น มัสคอตประจำช่องซึ่งตอนนั้นเป็นตัวแบบหัวใหญ่สีแดงตัวสีแดงหมดเลยตอนนั้นนะ เมื่อก่อนก็เป็น map เก่าๆครับยังไม่ได้ยงเหมือนตอนปัจจุบันนี้นะ ที่แบบ Steal a Brainrot Plants vs Grow a Garden blah blah อะไรประมาณนี้นะวัดเก้าไนท์อะไรประมาณนี้ก็เมื่อก่อนก็จะเป็นแบบ เหมือนผมทำ map Fish ด้วยแหละ map Fish กับอาร์ติทิปก็เดสเรล ผมทำไปทำไปสักพักหนึ่งก็ไปจบตรงที่อาร์ติทิปครับซึ่งเป็น map ที่ผมเล่นครั้ง map เดียว map ตอนนี้ยังมันดังนะของจานเดลนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนั้นทำไปทำไปครับ ก็ทุกคนก็ชอบนะบอกเลยว่ามันก็หลักร้อยหลักร้อยนะยอดวิวตอนนั้น เรื่อยๆมันส่วนใหญ่ตอนนั้นคือยังไม่ได้เคยได้คลิปหลักพันเลย ซึ่งคลิปที่ผมได้หลักพันคือตอนนั้นผมไปเล่น map จุดพักร้อน ทุกคนน่าจะจำได้นะครับ คลิปจอห์นนี่โดมที่สุดในช่องผมช่องเก่าตอนนั้นนะประมาณตอนนี้น่าจะประมาณ 30,000 แล้วแหละถ้ายาวๆถ้ายังอยู่นะ อาจจะ 30,000 แล้วนะครับ ซึ่งทำไปทำไปทำไปเรื่อยๆทำไปทำไปทำไปเรื่อยๆซึ่งก็ตอนอันนี้คืออะไรที่เราเลิกทำไปแล้วบางส่วนนะไปก็มันก็ไปจบที่ map Fish ต่อ ซึ่งพอ map Fish ต่อก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ที่ตอนเนี้ย หลังจากเนี้ยประมาณไม่ถึงปีหนึ่งมั้ง ต่อไป Disrail ซึ่งผมก็ไลฟ์สด ไปด้วยนะครับตอนช่องเก่าเนาะ ไลฟ์ไปแบบไลฟ์ไปเรื่อยๆนะตอนนั้นคือ FC เก่ายังอยู่นะอย่าง FC อยู่ข้างๆก็ยังอยู่นะ เมื่อก่อนแล้วก็ ทำไปจนถึงใกล้ๆกับ1,000 sub ตอนนั้นก็นั่งไลฟ์อยู่แล้วปั๊บมี FC บอกว่าเอ้ยพี่ 1,000 sub แล้ว บอกเลยตอนนั้นที่ผมแตะ1,000 sub ได้นะบอกเลยว่าผมโคตรดีใจมาก เอาตรงนะการที่ผมได้แค่1,000 sub เนี่ย บอกเลยมันเป็นเรื่องที่ น่ามหัศจรรย์มากๆที่แบบว่าเราทำช่องมาตั้งเป็นปีๆนะครับ เพื่อให้ถึงพัน sub มันยากมากๆบอกไว้ก่อนนะคนเป็นยูทูบเบอร์ทุกคนจะเข้าใจนะว่าการที่เราเนี่ย คือการยูทูบเบอร์เนี่ย มันอิสระไหมมันก็อิสระบางอย่างครับแต่มันก็เหนื่อยในบางส่วนนะครับ ซึ่งอิสระที่เราพูดได้อยู่ก็คือ แบบว่าหนึ่งเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะคอนเทนต์อาจจะคิดอยู่อาจจะไม่ได้คิดอะไรเยอะมากๆแต่แบบไม่ทำอะไรเยอะแยะแค่แบบถ่ายคลิปจบอัดนอนแค่นั้นแหละจบ แต่บอกไว้ก่อนนะช่องเก่ากว่าจะถึง1,000 sub ได้เนี่ย หนึ่งคือผมต้องผ่านเรื่องความรู้สึกมามากค่อนข้างเยอะนะครับณปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะทุกคนตอนนี้คือแบบ รู้สึกว่าแบบพอทำไปทำมาก็แอบหมดหวังอยู่นิดนึงนะรู้สึกหมดหวังอยู่ตรงนึงนะ เพราะว่าปัญหามันเยอะปัญหามันจะอยู่ในนี้ผมจะบอกให้คนว่าปัญหาในช่องผมทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งช่องเก่าเนี่ยปัญหาแรกคือ โดนล้อเลียนบ่อยครับ ก่อนที่ผมจะมาเป็นทอมนะคือเล่นแบบฟิตตอนนั้นเป็นทอมนะตอนนั้นนะที่เล่นแบบฟิตตอนนั้นแต่ที่คือตอนนั้นจะเป็นฟิกเกอร์อยู่นะครับ ซึ่งทำไมทุกคนตอนนั้นชื่อช่องผมยังไม่ใช่ Auto Game Caster นะครับยังเป็นแค่ชื่อว่า Hello Figure ซึ่งชื่อนี้ก็เป็นชื่อที่ผมก็ตั้งมาแบบเหี้ย <laughs> ตัวบอกเลยโดนล้อเป็น Hello Kitty ค่อนข้างจะบ่อยนะก็เลยแบบเปลี่ยนแม่งเอาชื่อผมเนี่ยตั้งไว้การคิดชื่อช่องมันยากครับอุ้ยโทษโทษ คิดชื่อช่องคือมันยากมากๆเพราะว่า ถ้าจะให้มันเป็นชื่อสั้นๆมันคงไม่ดูไม่มันดูไม่ได้เท่อะมันดูแบบสายตาผมมันมองแล้วแบบมันเหมือนเป็นชื่อที่ไม่มีความหมาย ก็ตั้งเป็น Auto Game Caster ไว้กันเอ้ยรู้ว่าโอ้กูทำเกม <laughs> ซึ่งอันนั้นคือถ้าได้เป็นช่องแรกนะอันนี้ช่องที่2คือใส่ x2 เข้าไปให้มันดูแบบจำง่ายๆว่านี่กูช่องที่2นะ ครับ พอจาก1,000 sub มาตอนนั้นผมก็ทำมาเรื่อยๆครับทำมาถึงประมาณ 1.25 24 5ทำไปบอกเลยว่ายอดวิวผมขึ้นเร็วมากนะแป๊บๆยกตอนนี้พอ1,000 sub มาปุ๊บชีวิตผมเปลี่ยนไปเลยนะครับ ยอดวิวพุ่งปืดปืดปืดปาคลิปที่มันแบบยอดนิยมมันก็พุ่งไปประมาณ 1,000 2,000 ได้นะ ปุ๊บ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 ไป3-4 พันพุ่งไปอีกแต่ไม่ถึงหมื่นนะแต่พุ่งไปหลักพันก็มีอยู่นะครับ ช่องนี้ก็ได้หลักพันนะแต่มันก็ไม่ได้บ่อยมากแต่ก็ยังพอโอเคอยู่ แต่ว่ายอดวิวบางอันมันก็ตกนะบางคลิปมันก็ตกนะครับช่องนี้ ซึ่งความสุขมันก็อยู่ได้ไม่นานครับสักพักนึงผมอ่ะโดนอีเมลครับซึ่งตอนนั้นผมอัพคลิปประมาณกลางวันแต่มาตายกลางคืน ตอนนั้นผมอ่ะนั่งอยู่สักพักบอกว่าโปรดลงชื่อเข้าใช้นะตอนนั้นผมก็เอ๊ะอะไรวะ งงก็เอ๊ะอะไรวะเรากดดิซึ่งมันเป็นการยืนยันรหัสผ่านมันเป็นการบอกว่ายืนยันว่ากูเนี่ยไม่ใช่หุ่นยนต์นะ ซึ่งตอนนั้นผมก็ชิบหายแล้วกู ช่องกูเป็นเหี้ยอะไรนะวะตอนแรกผมก็เอ๊ะ ชิบหายแล้ว แล้วผมก็ทำยามกู้คืนมันกลับมาครับซึ่งกู้แล้วกู้อีกตอนนั้นคือนั่งกู้แบบจนทั้งน้ำตาผมอะเพราะว่าผมกลัวว่าช่องผมอะจะหายไปเลย ซึ่งนั่งกู้อยู่ครับตอนนั้นผมก็ทำการผมก็นั่งกู้จนหมดชีวิตตอนนั้นประมาณตี 3ตี 4มั้งนั่งกู้อยู่ตั้งนาน แต่ก็ยังไม่ได้ครับ ซึ่งผมก็ปวดหนทางนะตอนนั้นคือแบบผมก็บอกเลยนะว่าตอนนั้นคือผมอะ sad มากๆนะครับ เพราะว่าตอนนั้นคือแบบผมแบบโอ้โหไอสัตว์เราทำมาตั้งขนาดนี้ทำไมมันพังเพราะอีเมลวะ คือแบบโอ้โหมันเป็นช่องที่แบบมันไม่ได้ระดับน้อยๆนะมันเป็นระดับมากที่พอทำได้นะ ถ้าช่องนี้ยังอยู่ก็แบบโอ้โหผมน่าจะทำได้ประมาณ 2,000 sub นะ จริงๆอ่ะ แต่ก็มาได้มันเริ่มต้นใหม่นะครับ จริงๆก็ไม่ได้อยากให้มันทำเป็นเกิดแบบนี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน EP 2เอาไปแค่นี้กันก่อนแล้วกันนะผม ก็ใครถ้าอยากทำ EP 2ก็กดคลิปนี้ให้ถึง10ไลค์พอ แค่นี้แหละขอไม่ได้เยอะ ก็สำหรับที่นี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ เจอกัน part 2นะครับ